กับการกลับไปอีกหนึ่งครั้ง
ก็ดีค่ะ ก็ไม่ได้ไปหลายปีแล้วค่ะ
อืมอืมแต่หลายคนก็ยังแบบกรี๊ดกราดกันอยู่กับการ
รอบนี้
ค่ะก็ขอบคุณที่ยังติดตามค่ะ
แบบเดินพรมแดง
รอบนี้มันเหนื่อยกว่าเดิมไหมพี่ชม
เหนื่อยเพราะเราแก่แล้ว
<chuckles>
คำนี้เลย
ไม่ก่อนหน้านี้เราก็อุ้มน้อง
ใช
เออ
ในท้องก็ไปมาแล้ว
ท้อง่เดินมาแล้วนะ
ใช
แต่รอบนี้มันเหนื่อย่ขึ้นกว่าเดิมยังไง
ก็เหนื่อยแหละค่ะก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยทุกๆครั้งอะค่ะแต่ว่าคราวนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะเราคงสบายตัวนะเราแบบว่า น่าจะคล่องตัวไม่ได้เอาลูกไป
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าก็เหนื่อยเหนื่อยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราแบบเหมือนในเวลาจำกัดที่เราไปเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครั้งนี้เตรียมตัวนานไหมพี่ชม
ก็ ก็ประมาณนึงนะคะก็ประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ เหมือนทุกๆปีที่แบบว่าเอ้ยเหมือนเรารู้ว่าจบปีนี้แล้วปีหน้าเราไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เหมือนมันเป็นปีแรกที่เรากลับไปหลังจากโควิดเพราะฉะนั้นมันก็ ช่วงแรกมันก็จะมีความเอ้ยตกลงปีนี้เราจะไปไหมวะหรือเราจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวมันก็จะแบบว่ายึกยักยะอะไรอย่างเงี้ย
กระชั้นชิดแบบว่า
ก็อาจจะไม่ได้ถึงกับกระชั้นชิดมากแต่ว่าถ้าเทียบกับทุกปีก็อาจจะแบบว่า
full option นอกจากนี้
เวลาเตรียมตัวจะน้อยน้อยกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องลุคในแต่ละวันแฟนๆก็ค่อนข้างฮือฮาในลุคของชมเลย
มันรอ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างครับแบบกระแสชื่นชม
ก็โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกกระแส
อืม อืม
อะอยากชมอย่างชุดสุดท้ายชุดแดงที่เป็นดราม่าชมเห็นใช่ไหม
ก็เห็นค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเอ้ย ที่เห็นตอนนั้น
ความรู้สึกเหรอคะ ก็ จะใช้ความรู้สึกว่าอะไรดีอะ ก็เมื่อเห็นภาพจากใน Getty ใช่ไหมคะคือปกติก็คือเวลา เดินเสร็จปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยภาพ Getty ก็จะออกละอะไรเงี้ยเราอยู่บนรถยังไม่ทันถึงโรงแรมเลยก็จะเห็นภาพ Getty ละเห็นภาพจาก Getty ก็รู้แล้วว่ามันไม่ดีใช่
ไม่รอดใช่ไหม
อืม
มันไม่ดีแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งทำให้เราก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เราคิดไม่ถึงว่า มันสามารถเกิดแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะออกมาเป็น
อืม
ค่ะ
อย่าง
สิ่งที่เราชอบในชุดนั้นคืออะไรถึงเลือกมาใส่ในวันนั้น
ก็จริงๆก็ชอบทุกอย่างนะคะก็ชอบทุกอย่างก็รู้สึกว่า
อืม
ก็เป็น อะไรที่ไม่เคยทำเป็นอะไรที่ใหม่
อืม
ก็คือชอบก็คือชอบอะ
อืมอย่างพอมีกระแสในแง่ลบอะแม่มันบั่นทอนเราไหมเพราะเราก็แบบตั้งใจที่จะไป
ค่ะ
ตั้งใจเลือกมาแล้ว
ทำอะไรอย่างเงี้ย
บั่นทอนไหมเหรอคะ ก็เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกแบบ คือรูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดี
อืม
อืม
จบ
อืม
แค่นั้นก็คือยอมรับแล้วก็ move on อะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าแบบว่าบั่นทอนเสียใจร้องไห้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ขนาดนั้นเราแบบ เราปูนนี้แล้ว
อืม
<laughs> มันผ่านมาเยอะมากแล้วใช่
อืม
ไม่เราก็ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนหน้าเลยใช่ไหมว่าแบบต้องมาเจออะไรอย่างนี้อะค่ะหรือ
เจออะไรแบบนี้
ถามว่าไม่ได้เตรียมใจไหมก็ไม่ได้คิดคือเราทำอะไรเรามองอะไรเป็น positive อยู่แล้วอะค่ะเราคงไม่ได้คิดว่า เพราะเราต้องมองทุกอย่างเป็นแง่บวกอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดขึ้นได้แล้วถามว่ามันไม่ใช่ถามว่าอายุเท่านี้แล้วอะอยู่มาขนาดนี้ถามว่านี่เป็นแบบ เป็น negative feedback ครั้งแรกที่ชมเคยเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็คือแค่นั้นเอง
โจทย์ในการเลือกชุดมันยากไหมคะเพราะเหมือนพอคนก็ตั้งตารอว่าเอาวันนี้จะปรากฏตัวในชุดอะไรยังไงแต่ละวันเลย
ค่ะ ยากไหมเหรอคะ มันก็แน่นอนแหละมัน ต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าอยากจะได้อะไรแล้วเราก็จะจิ้ม นะคะคือเบื้องหลังมันมีอะไรที่คนไม่รู้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยการที่แบบว่า
อืม
ดีไซเนอร์จะตอบรับเราหรือว่าการที่จะมีใคร มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่ใช่รีฮันน่าเนาะที่จะแบบว่า
อยากได้อะไรก็ได้
มีคนเอาเป็นชุดเป็นร้อยเป็นพันมา
จะเอา
offer เราอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราทำให้ดีที่สุดจาก choice จากทรัพยากรที่เราหาได้
ที่เรามี
อืม
ไม่ได้อะไรอ่ะ
อืม
ก็ move on แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยเพราะเรามีอะไรให้ทำอีกเยอะ
อืม อืม ครั้งหน้าเราต้องมีแผน A B C เตรียมรับมืออย่างนี้ไหม
ก็คงเหมือนเดิมก็คือตัดสินใจณ เขาเรียกอะไรนะ condition ของบริบทตอนนั้น
ที่เรามี
ณตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าณวันนั้นคือวันนั้นมันเป็นวันนั้นก็คือถามว่าย้อนกลับไปในบรรดา choice ที่มี ก็คิดว่าก็ยัง
ก็ยังเลือก
เลือกชุดนี้อยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ มีคำวิจารณ์ก็ไม่เป็นไร move on ปีหน้าก็
เอาใหม่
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 ค่ะ
อืมสวยใหม่
เอาใหม่
ไม่ยะไม่ปล่อยยัง
<chuckles> อา
อะไรนะคะ
ไปต่อ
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 เออ
มันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะถูกใจทุกคนทำเหมือนเดิมก็บอกว่าเหมือนเดิมใช่ไหมคะทำแบบที่ชอบทำแบบที่ถนัดก็อ่ะไม่ออกจาก
อืม
comfort zone อะไรเงี้ยเปลี่ยนก็ประหลาด
อ่า เอาล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะถูกใจทุกคนอะไรเงี้ยเอาที่เรา
สบายใจ
ที่เราสบายใจ
อืม
มีต่างที่ไปที่อิตาลีด้วยที่ของอิตาลีแฟนๆหวีดที่ถ่ายรูปคู่กับน้องพระเอกจีนอย่าง
อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะ